สวัสดีครับ มาพบกับ TOYOTA FORTUNER 3.0V นะครับ ขับ 2 เกียร์ออโต้ครับ ปี 2015 คันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ 549,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ออกรถฟรีดาวน์ครับ 0 บาทได้เลยครับ ผ่อน 10,000 ครับ 72 งวดหรือ 6 ปี ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 ซีซีนะครับ เป็นรุ่นขับ 2 ครับ ตัว V รถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชนหนักครับ บอดี้เดิมๆนะครับ สีสวยเต็มลำ เป็นสีขาวมุกนะครับ สวยเลยครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว เป็นรุ่นขับ 2 ครับ เกียร์ออโต้ ป้ายทะเบียนเลขนี้เราไม่ได้ให้นะครับ หรือถ้าใครอยากได้ก็เพิ่มอีก 35,000 บาทครับ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ดอกเหลือๆเลยครับ สภาพพร้อมพร้อมใช้งานเลยครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆนะครับ รถไม่มีชนครับ เม็ดอาร์คเดิมมอกอยู่ครบ คันหน้าเดิมๆครับ ฝากระโปรงเดิมเก่าเดิมครับ เม็ดอาร์คคมๆ จุด mark ยังอยู่ครบ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับผม สีขาวสวยงามรอบคันครับไร้ริ้วรอยครับ ด้านหลังก็กว้างกวางนะครับ มีแอร์แถว3พร้อม น็อตฝาท้ายไม่มีขยับครับเดิมๆเก่าเดิมนะครับ เม็ดอาร์ครางน้ำอยู่ครบ มาดูภายในกันครับ ภายในเป็นสีครีมนะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก ตัดลายไม้สีน้ำตาลครับ กระจกมองข้างไฟฟ้าปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ตัดลายไม้ครับ มีจอวิทยุเดิมโรงงาน เบาะหนังสีครีมนะครับ เบาะเสือด้านเรียบร้อยครับ ไม่มีขาดไม่มีแตก เบาะคนขับปรับไฟฟ้า คนนั่งแถว2ก็สะอาดเรียบร้อยครับ แถว3ก็สะอาดเรียบร้อยครับ เบาะยังสภาพดีนะครับ ยังไม่มีแตกไม่มีขาดครับ ถ่ายให้ดูกันแบบชัดๆเลย สดๆเลยครับ ไม่มีแต่ง แอร์แบ็กคู่นะฮะ คันนี้สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะครับ ซอยโกสุมร่วมใจกรุงเทพครับ